ครับ พบกับ TK พระเครื่องคนไทยครับ วันนี้เรา มาทำ EP 1 EP ครับ พามาเที่ยว ไหว้พระ ในภูเก็ตนะครับ EP ที่นี่ก็ เรียกว่า วัดในตำนานครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง ก็วัดฉลองครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะ นี่โบสถ์ครับพระอุโบสถ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันก่อนนะครับ นี่เลยสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช่าดอกไม้กันก่อนนะครับ พาแนะนำเลยเนาะน่าท่องเที่ยวมากในภูเก็ตนะครับเป็นอีกที่หนึ่งเป็นสายมูใครที่เป็นสายมูนะครับรับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ใครจะบนบานศาลกล่าวอะไรเชิญได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช่าดอกไม้กันก่อนเนาะ ในวัดก็มีนะครับเชิญได้นะครับเป็น ที่เช่าวัตถุมงคล เรามาเช่าดอกไม้กันก่อนเนาะ นะครับก็แล้วแต่ทำบุญนะครับ ไปเรา ได้ที่แล้วครับได้ดอกไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปไหว้พระกันไหว้หลวงพ่อแช่มกันนะครับ ถึงแล้วครับ นี่ใช่ถอดนี่ก็ได้เธอขึ้นอย่างนี้ก็ได้ นะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อแช่มกัน มาถึงโบสถ์แล้วนะ วิหารครับเป็นวิหาร สายมูเลยครับใครอยากบน เจ็บป่วยไข้นะยินดีเลยครับ พามาเที่ยวกัน เราไปดูกันต่อครับ ตอนนี้มาถึงหน้าวิหารแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องลงไปไหว้พระกันก่อนนะ แนะนำเลยนะครับที่นี่ที่สุดแล้วเรามาถึงใน ส่วนของวิหารของหลวงพ่อแช่มวัดฉลองหลวงพ่อช่วงนะครับนะ หลักๆดูต่างชาติครับเขายังไหว้พระไทย นี่ครับนะ ชาวต่างชาติยังมีความเชื่อมั่นความศรัทธา ในหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง เราลูกหลานหลวงพ่อแช่ม นะครับไม่เป็นก็อยากทำเนาะน่ารักมากๆนะครับ ครับเราก็เข้ามาแปะทองปิดทองกันแอดมินไปดูแล้วอ้วน ปิดทองก่อน นี่ไงปิดทองยัง
ปิดแล้ว
เร็วจัง
ด้วยค่ะ
ไปเราไปดูในวิหารครับ ครับ อ้วนอ้วนอ้วน นี่ในวิหารหลวงพ่อแช่มวัดฉลองครับ ใครมาต้องมาไหว้ที่นี่เนาะ มีทุกรุ่นนะครับ ตรงนี้นะให้ดูกัน เดี๋ยวเรากราบไหว้กันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทำต่อเนาะ น่ารักมากๆเห็นไหมครับ ชาวต่างชาติยังต้องมาไหว้นะต้องบอกครับใครมา ภูเก็ตมาภูเก็ตแล้วใครไม่ได้มาวัดฉลองนี่ถือว่ามาไม่ถึงภูเก็ตนะครับ แบบง่ายๆเลยเนาะ ฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านนอกต่อครับ เดี๋ยวเราจะได้เสี่ยงทายกันบ้างต่อเลยครับ มาต่อกัน เราไหว้พระเรียบร้อยแล้วจะพาไปจุดที่ไคลแม็กซ์ที่สุดแล้วก็เป็นจุดที่ คน ชาวบ้านพื้นที่ชอบมาก คือการขอเลขเด็ด เขาเรียกว่าหลวงตาขี้เหล็ก นะครับ นี่ประจำตั้งแต่สมัยพ่อ วัดแช่มก่อนหลวงพ่อแช่มอีกนะ ตรงนี้นะครับก่อนหลวงพ่อแช่มอีกผมจะพามาดูหลักๆนะครับ ไป แล้ว สุดยอด ใครมาต้องห้ามพลาดนะจ๊ะ มาแล้วจ้า มาถึงแล้ว เอาละ นั่งดูวันที่ผมมาแก้บนนะ
ฮะ
ถ้าดูดแบบฟูฟูฟูเลย
ไม่ผมรู้จริงเราเป็นคนดูดบุหรี่อย่างหนึ่งนะก็คือ
ไปสัมภาษณ์ได้เลยสัมภาษณ์พี่กันได้เลย
เวลา เวลาดูดใช่ไหม สังเกตถ้าเราเป็นคนดูดบุหรี่เราทิ้งไว้แป๊บนึงมันก็จะดับใช่ไหมครับสังเกตดูเลยเพราะตาขี้เหล็กคือของท่านจะดูดเองเหมือนกับดูดคนดูดจริงๆ
ครับ ใช่ดูดเองทั้งหมดทั้งมวล
ใช่
นี่ครับประสบการณ์หลักๆเลยพี่เขาบนขอเลขปีนี้ได้แล้วก็กลับมาแก้แล้วเนาะนี่หลวงตาขี้เหล็ก
ใช่ครับ
วันนี้มาทำ EP ของหลวงพ่อแช่ม
อืมครับผม
นี่อันนี้พระตั้งแต่ก่อนหลวงพ่อแช่มอยู่อีกนะ
ใช่ใช่ครับ
สุดยอดมากนี่ครับ
เป็น เขาเรียกอะไรนะพ่อท่านเจ้าวัด
องค์นี้หนัก โอเคเดี๋ยวเรากราบไหว้กันก่อนนะครับความศักดิ์สิทธิ์เนาะในวัดฉลองอันนี้จะเป็นดั้งเดิมนะครับต้องบอกอย่างนี้นะ นี่ เป็นเท้าที่ปกปักรักษาจังหวัดภูเก็ตนะครับ จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณก็ไม่ใช่ครับมันเขาเรียกว่าท้าวนนทรี นะครับอันนี้แอดมินกำลัง ขออยู่ขอเลขแล้วมั้ง นี่ สวยมากครับศิลปะอยุธยาเลย พามาให้ชมกันหลักๆเนาะ สวยมากลองเข้าไปดูใกล้ๆนะ นี่ครับ ดูชัด ใครแม็กเดี๋ยวใครเห็นเลขตีเป็นเลขเอาเลยนะครับ ตัวนี้รางวัลที่หนึ่งเลยพี่เจ๊ เขาขอกันได้เยอะนะ นี่แม่เขาดั้งเดิมแต่ก่อนเขาขอที่นี่แหละขอตาขี้เหล็กได้ประจำได้เลขจากตาขี้เหล็กประจำ
ต้องตั้งใจขอมันเนี่ยน้องเขาเรียก10 ล้านคนนี้แล้วก็
ผมได้10 ล้าน2 ปีก่อนแล้วปีนี้ขอ50 ล้านไม่ได้
บอกแล้วเราต้องตั้งใจถ้าเกิดเรามาเราเป็นลูกศิษย์ท่าน
ได้หน่อย นี่มาดูครับนี่ไคลแม็กเลย ตาขี้เหล็กจ๋า FC นะครับลองติดตามดูแล้วกันนะครับว่าไทยจะได้เลขตรงไหนอะไรยังไงก็ดูเอาเองนะครับ ดูนะครับดูดเองหมดทุกอย่างครับ แอดมินขอแล้วแหละ ตานะปีนี้ขอ20 ล้านพอ ไม่เอาเยอะแล้วขอ20 ล้านพอ จะถ่ายเขาดูควันธูปเอาเลขกันนะครับ ใครเจอเลขตรงไหนก็เรียกหาดูนะครับสายมูต่างๆนะ บอกขอหลวงตามีตัวล้วงป่ะ นะ น่าทำติ้วล้วงเนาะ ไม่เป็นไร มันมีเต้าล้วงนะ
เมื่อก่อนมีเขาไปจริงแล้วเขาไม่ลงแล้ว
เดี๋ยวเราทำนายกันดีกว่านะ ใครขอใครเห็นเลขอะไรก็ขอตาขี้เหล็กเลยนะครับเสียงติ้วเอาเองนะครับ วันนี้เราไม่ได้จับให้นะครับฝากติดตามด้วยกดติดตามเพจเราด้วยแล้วกันนะครับ อ้าว ฝากกดติดตามครับ TK พระเครื่องคนไทยครับสายมูต่างๆห้ามพลาดเพราะน่าจะเตรียมมาให้ชัดเจนครับเตรียมมาให้พร้อม ทำนายเลขกันได้เลยนะครับปีนี้นำพามาขอสักการะขอพรจากหลวงพ่อแช่วัดฉลองแล้วก็หลวงตาขี้เหล็ก ที่นี่ชัดเจนครับฝากกดติดตามครับ TK พระเครื่องคนไทยสวัสดีครับ